คราวนี้เราก็มาต่อกันที่ขาหลังนะคะ ก็คือน้องยังนอนท่าเดิมใช่ไหมคะพี่หมอคะท่าเดิมเลย
ค่ะ ก็คือนอนตะแคง
นอนตะแคงเหมือนเดิม
ค่ะ ให้พออยู่ในท่าที่ผ่อนคลายค่ะ
อืมได้เลยค่ะถ้างั้นสำหรับขาหลังเราต้องยืดหดข้อเขายังไงบ้างคะพี่หมอ
ค่ะ ก็ถ้าให้ง่ายต่อการทำนะคะ
ค่ะ
ตัวเจ้าของอาจจะต้องอยู่ด้านหลังของน้องหมา
คือตำแหน่งเดียวกับพี่หมอเลยค่ะ
เนาะ ใช่ ก็คือนั่งที่ที่บริเวณนี้นะคะ เราก็หลักการเดียวกันเลยอาจจะเริ่มทำตั้งแต่นิ้วนะคะ ทุกนิ้วเลย
อ๋อเหมือนกันกับขาหน้า
ขึ้นมาถึงด้านบนเหมือนขาหน้าเลยนะคะ
อืม
แล้วก็ประคองบริเวณขาท่อนบนเอาไว้ให้นิ่งนะคะ ไม่ต้องมีบีบแน่นนะคะ ยิ่งบีบแน่นบางทีเขายิ่งเจ็บ บางทีอาจจะลืมตัวบีบแน่น อาจจะแค่ประคองไว้เบาๆค่ะอันนี้แค่ประคองเพื่อให้อยู่ในท่าที่ขนานกับพื้นนะคะ เราก็เริ่มจาก ขยับนิ้วเบาๆทุกนิ้วเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อาจจะทำซ้ำสองรอบก็ได้นะคะ ก็ค่อยๆทำช้าๆนะคะ ไม่ต้องรีบทำไปเรื่อยๆนะคะ จนครบทุกนิ้วเลย ค่ะ
แล้วเราก็ย้อนกลับมาอย่างนี้นะคะอย่างละสิบไปแล้วก็สิบกลับอย่างนี้
ได้เช่นกัน หรือจะทำทีเดียว ยี่สิบ เลยก็ได้ เพราะว่าจริงๆข้อแนะนำในการทำอะค่ะ ก็ข้อละ สิบถึงยี่สิบ ที ค่ะ น่าจะทำเช้าเย็น เช้ากลางวันเย็น
เช้ากลางวันเย็น
ค่ะ หรือเช้าเย็นก็ได้ เช้าก่อนนอนก็ได้ แล้วก็พอเราจับขยับนิ้วเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นข้อต่อนิ้วกับฝ่ามือนะคะ ก็เช่นเดียวกัน ประคองบริเวณกระดูกฝ่าเท้าเขาเอาไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาฝ่ามืออีกข้างนึงเนี่ย
ได้
ดันไว้เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเกิดการงอเกิดขึ้น ค่ะ เช่นเดียวกันนี้งอมาด้านหลัง อันนี้งอไปด้านหน้า เห็นไหมคะ ว่าท่อนบนเขาจะนิ่ง ท่อนบนเขาจะไม่ได้ขยับตามไปด้วยค่ะ ก็จะขยับแต่ นิ้วทั้งสี่นะคะนี้ จากนั้นขยับมาข้อต่อมานะคะ ที่บริเวณข้อเท้าก็คือประคองขาท่อนบนเอาไว้ในมืออีกมือหนึ่ง แล้วก็ทำการ ยืดหด เบาๆ บางตัวเขางอได้ไม่สุด เขาจะงอได้เท่านี้จะเคยผ่าตัดมาหรือเกิดภาวะข้อยึดข้อเสื่อม เราก็เอาเท่าที่เขาทนได้ ต้องสังเกตปฏิกิริยาน้องด้วยนะคะ บางตัวเราจะพยายามไปงอให้สุดเลยอย่างเงี้ย
ไม่ได้
อาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บเกิดขึ้น คือหลักการของการทำนะคะ ก็คือเราเน้นการออกกำลังกายให้ข้อโดยที่ไม่ต้องไม่ก่อให้เกิดการบาดเจ็บซ้ำก็คือทำช้าๆเท่าที่เขาทนไหวนะคะ
อืม
ไปเรื่อยๆ แล้วก็พอถึงหัวเข่าก็เริ่มประคองมาขาท่อนบนใช่ไหมคะ เขาจะเริ่มมีมวลกล้ามเนื้อเยอะขึ้นเนาะ เราอาจจะต้องประคองขาท่อนบนเอาไว้ ในมือแบบนี้ก็ได้ ประคองด้านใต้ก็ได้ หรือประคองขึ้นมาที่ด้านบนก็ได้
ซึ่งก็ต้องขนานกับพื้นเหมือนเดิม
ใช่ เป้าหมายคือพยายามให้ขาท่อนบนไม่ขยับ แล้วก็ขยับแต่ขาท่อนล่างนะคะ ถ้าตัวใหญ่หน่อยบางทีจะต้องประคองไว้ด้านล่าง แล้วก็ทำการ ยืดหด อันนี้ก็ไม่ได้ดึงนะคะ แค่แค่งอ เหยียดแค่นี้เลยไม่ต้องไปดึงถ้าดึงเนี่ยบางทีเขาจะเจ็บ นะคะแค่ประคองแล้วก็ขยับเบาๆ
อืมดันไปดันมาเฉย
ใช่ค่ะเช่นเดียวกันพอขยับมาท่อนบนปุ๊บเราจะเอามือประคองไว้ที่ด้านบนแตะไว้ที่บริเวณหลังอ่าหลับเลยเห็นไหมคะน้องก็จะรู้สึกสบาย
สบาย
แล้วก็
ตื่น
จับที่บริเวณขาท่อนล่าง ถ้าขาน้องใหญ่อาจจะต้องเอามือตัวฝ่ามือช่วยประคองขานะคะถ้าตัวเล็กๆเราอาจจะจับแค่นี้ก็ได้
อืม
แต่ถ้าเป็นน้องหมาเราตัวใหญ่เราจะช้อนไว้ข้างใต้แล้วก็ แค่เอามือค่ะดันเขามาด้านหลังเบา
ดันไปข้างหลัง
ๆใช่
แต่ต้องมือต้องมือนี้ต้องประคองข้อไป
ประคองไว้แล้วก็ดันไปด้านหน้า ค่ะอันนี้ก็จะไม่ได้ดึงเลยเราก็จะเน้นในการ ในการดันอย่างเดียวเหยียดช่วยเขาเหยียดนะคะ
อืม
สังเกตเห็นว่าน้องเขาก็จะไม่ได้มีอาการขัดขืนนะคะเวลาที่ทำเพราะเราไม่ได้ไปดึงจนเขาเจ็บ
ตึงๆนิดนึงตึงๆลูก
ในบางครั้งนะคะขาหลังเราจะวิ่งง่ายว่าเหมือนทำท่าปั่นจักรยานแบบนี้เลยหมุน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 แบบนี้
อันนี้ได้หลายข้อเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะนี้ส่วนใหญ่ก็จะทำปิดท้าย
อ๋อ
หลังจากที่ทำครบแล้วจะปั่นจักรยานให้น้อง นะคะประมาณสิบ ถึงสิบห้าครั้งสิบห้าที
ก็คือทุกข้อก็ประมาณสิบถึงสิบห้าถึงยี่สิบประมาณนี้
ใช่ค่ะ
วันหนึ่งกี่เซตนะครับ
วันหนึ่งก็สามารถทำได้ สองถึงสาม เซตเลยค่ะยืดหดข้อค่ะ
คือเช้ากลางวันเย็นหรือว่าเช้าเย็น
เย็นก่อนนอนก็ได้อ่าเช้าเย็นแล้วแต่ช่วงเวลาที่เจ้าของสะดวกค่ะ ซึ่งก่อนทำอะค่ะก่อนทำการยืดหดข้อเหล่านี้ค่ะเราสามารถทำให้เขาสบายตัวมากขึ้นโดยการทำการประคบร้อนก่อน
อืม
อ่าประคบร้อนแต่ละขาแต่ละข้อค่ะเพื่อให้กล้ามเนื้อมีการยืดหยุ่นที่ดีขึ้นก็จะทำให้ที่เวลาเจ้าของไปยืดหดข้อค่ะแล้วทำให้เขารู้สึกสบายตัวมากขึ้นบางตัวก็พอทำเสร็จก็จะหลับเลยรู้สึกสบายผ่อนคลาย
หลับแล้ว
ค่ะ
ประคบร้อนก่อนเลย
ค่ะ
แล้วหลังหลังทำเสร็จต้องประคบเย็นด้วย
ถ้าทำได้ก็สามารถประคบเย็นได้ด้วยค่ะ
เหมือนเปิดแล้วก็ปิดอ่า
อ่ะ ใช่ก็เป็นการคูลดาวน์อย่างหนึ่งเช่นกันค่ะ
ครบเลยนะคะก็หลับเลยเช่นกัน นะคะก็ได้ไปแล้วนะคะสำหรับการ ยืดหดข้อนะคะทั้งขาหน้าแล้วก็ขาหลังนะคะสำหรับถ้าน้องคือน้องอาจจะใช้ขาได้ไม่เหมือนกันทุกข้างข้างไหนที่อาจจะไม่ค่อยได้ใช้ก็คือให้เน้นในการยืดหดข้อนั้น
ใช่ แต่จริงๆถ้าในสุนัขที่มีปัญหาถึงแม้มีปัญหาขาข้างเดียวอะค่ะแต่ขาอื่นๆสามารถเราทำช่วยทำได้ไหมช่วยได้เช่นกันเพราะว่าขาอื่นๆเนี่ยเขาก็จะต้องไปรับหน้าที่แทนขาข้างที่เจ็บอ่ะแล้วก็เหมือนช่วย
ก็จะเหนื่อยล้า
นวด ใช่ค่ะก็ช่วยเป็นการยืดหดข้อผ่อนคลายตัวกล้ามเนื้อข้อต่อของข้างอื่นๆได้ด้วยเช่นกันค่ะ
ดีเลยค่ะนี่นะคะก็จะเห็นว่า นายแบบของเราฟินมาก
หลับเลย
หลับแล้วตอนนี้เหลือแค่กลอย่างเดียว ใช่ค่ะถ้าอย่างนั้นก็ ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับคิดว่าเจ้าของเนี่ยน่าจะแบบกลับไปทำปุ๊บเนี่ยคิดว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยน่าจะรักเราเพิ่มขึ้นเลยแหละนะคะดูจากทรงแล้ว
ค่ะ ค่ะ <laughs>
งั้นก็เดี๋ยวเราจบสำหรับคลิปการ ยืดข้อต่อนะคะสำหรับขาหน้าและขาหลังก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูคลิปอื่นๆที่สามารถทำการกายภาพบำบัดให้สัตว์เลี้ยงที่บ้านกันได้ต่อค่ะ